แต่งกอนี่คืออะไร
แต่งเอาลำแก่ๆออกอย่างเงี้ยค่ะ
คือเอาลำเก่าออก เช่นยกตัวอย่างหน่อยเอาลำนี้ออก
ลำแบบนี้เราก็เอาออก ใช่ค่ะ
มีกี่ลำที่เอาออก
แล้วอย่างนี้เราก็เอาออก
อ๋อ2 3เหลือประมาณ
อันที่มันอยู่ในกอเลยค่ะเพราะว่ามันไม่มีโอกาสที่จะออกได้
อ๋อเราก็จะแต่งคำว่าแต่งนี่คือเอาขวานฟันเอาหรือว่าเลื่อยตัดหรือยังไง
มัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาอยู่แถวแถวสวนไผ่ตงครับนี่โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปดูการตัดหน่อกันนะครับว่าไผ่ตงตอนนี้ หน่อเยอะไหมนะนี่เรากำลังอยู่ในแปลงโอ้โหทางเข้าในสุดโหดเลยครับเพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนเยอะๆหนักๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่เดี๋ยวเราจะต้อง ดูให้ดูบรรยากาศก่อน อันนี้เจ้าของสวนครับแนะนำตัวเจ้าของสวนก่อนเอา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสายชนสิงหพงศ์ค่ะ
สิงหพงษ์เหรอ
สิงหพงศ์
สิงหพงษ์
ค่ะ
อันนี้ลุงมาเต็มตัวยุงทั้งนั้นเลยเห็นเจ้าของสวนโดนยุงกัดเลยกลัวแล้วอันนี้ที่นี่ยุงเขานี่เป็นเพื่อนกันไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ได้ทาอะไรเลยแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนกันเราเป็นคนที่อื่นไง ทีนี้ทำสวนอยู่นี่กี่ปีแล้วน้อยทำอยู่นี่
หนูทำต่อจากแม่ก็เข้าปีที่3ค่ะ
เข้าปีที่3แล้วเดิมเลยแหละตั้งแต่เริ่มทำมาสวนเนี้ยกี่ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่เห็นสภาพเนี้ยในดูเนี่ยกี่ปีนะสวนเนี้ย
ก็ตั้งแต่หนูเป็นเด็กอะค่ะ
ฮะ
ตั้งแต่หนูเป็นเด็กอะ
เป็นเด็กตอนนั้นกี่ขวบที่จำได้
น่าจะประมาณ
8 ขวบเกินไหม
นั้นค่ะเพราะว่าแม่ทำ
แล้วตอนนี้ ไม่อยากถามว่าอายุเท่าไหร่นะไม่อยากถามแต่ถึง20แล้วมั้ง20
<laughs>
ปีแล้วมั้งที่ทำสวนเนี่ย
น่าจะค่ะ
อ๋อแล้วเฉพาะที่เห็นภาพนี้ก่อนเราทำอันนี้มาเนี่ย กี่ปีสวนเนี้ยมันรื้อไปแล้วทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ปลูกใหม่เนาะอันนี้เนาะ
ค่ะ
กี่ปีอันเนี้ยสวนเนี้ยกี่ปีเนี่ย
อันนี้เข้าปีที่
สภาพเนี้ย 3ไหม
ที่3
ลุงก็จำคร่าวๆนะเคยมาสมัยก่อนแปลงนี้โดนเผาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาลงใหม่นะเนี่ย 3 ปีนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราเริ่มตัดหน่อเริ่มก่อนนะตั้งแต่ตัดหน่อตั้งแต่ เมื่อไหร่มีนาไหมหรือเมษาไหมเนี่ยที่ตัดหน่อไป
ประมาณปลายเดือนมีนาก็ตัดได้ค่ะ ถ้ารดน้ำ
แปลงนี้แหละเรารดน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แปลงนี้มีนาเริ่มตัดได้
มีใช่ค่ะ เราจะรดน้ำตั้งแต่มกราไปเลยค่ะ
คือเริ่มต้นวิธีการทำหน่อของหนูเนี่ยนะเราเริ่มต้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะตัดหน่อไปอีกนานไหมเริ่มตัดหน่อก่อนเอาทีละเรื่องตัดหน่อเนี่ยไปอีกนานไหมถึงจะหมดหน่อ
ตุลาค่ะ ตุลาก็เริ่มถางกอ แต่งกอ
ตุลาเนี่ยคือเริ่มหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเริ่มหมด
เดือนหน้าคือปลายตุลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปลายตุลาเริ่มหน่อหมด
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเริ่มหน่อหมดแล้วกิจกรรมหลังจากหน่อหมดทำอะไร
แต่งกอ
แต่งกอนี่คืออะไร
แต่งเอาลำแก่ๆออกอย่างเงี้ยค่ะ
คือเอาลำเก่าออก เช่นยกตัวอย่างหน่อยเอาลำนี้ออก
ลำแบบนี้เราก็เอาออก ใช่ค่ะ
มีกี่ลำที่เอาออก
แล้วอย่างนี้เราก็เอาออก
อ๋อ2 3เหลือประมาณ
อันที่มันอยู่ในกอเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีโอกาสที่จะออกได้
อ๋อเราก็จะแต่งคำว่าแต่งนี่คือเอาขวานฟันเอาหรือว่าเลื่อยตัดหรือยังไง
มัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะขวาน
เอา ขวานเลื่อยโซ่ก็ได้ค่ะ
อ๋อก็ตัดออกไป
ใช่ค่ะ
แล้วลำมันเนี่ยเราเอาไปใช้ทำอะไร ขายได้ไหม
ลำถ้าลำใหญ่ๆไม่ได้ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยขายได้ไหมหรือไม่ได้ถ้ามันเล็กไป
มันเล็ก
อ๋อถ้าเขาจะเอานี่เขาเอาลำขนาดไหนหนูลองชี้ให้ลุงดูหน่อยดิ ขนาดนี้ได้
เขาจะเอาลำขนาดนี้ค่ะ แต่ต้อง8 ศอกขึ้นไป
8 ศอกคือ4 เมตร
ค่ะ
เขาซื้ออยู่ที่นี่เท่าไหร่ถ้าเกิดเราตัดวางไว้ให้เขาเนี่ย
ตอนนี้เขาซื้อ10 บาทค่ะ ถ้าเราตัด8 ศอก
อ๋อ8 ศอกคือ4 เมตรนะ
ใช่ค่ะ
เขาจะซื้อที่นี่
ขั้นต่ำ 8 ศอก
เขาซื้อที่นี่10 บาท
ค่ะ
มีเท่าไหร่เขาเอาหมด
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าโค้งเคื้องอะไรเขาไม่สนเอาหมด
มันต้องค่อนข้างตรง
ค่อนข้างตรงหน่อยนะ
ใช่ค่ะ นิดหน่อย
ทีนี้ที่ลุงเห็นเนี่ยน้ำลายหกเลยคืออะไรรู้ไหมนี่เง่าเพื่อจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อที่นี่ได้ทำพันธุ์ขายไหม
ไม่ค่ะ เพราะว่า
ต้องสั่งกัน
ใช่ค่ะ
ต้องสั่งกันถึงจะได้
ใช่ค่ะใช่
ซะวันนี้อยากจะมาทำบ้างลุงอยากจะทำบ้างอยากจะทำสวนแบบน้อยบ้างเนี่ยไม่มีขายพูดง่าย
ใช่ค่ะ
ต้องสั่งการกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วทีนี้ถ้าเกิดจะทำเนี่ยส่วนใหญ่ที่น้อยจะทำพันธุ์ขายเนี่ยเราจะเป็นกิ่ง เขาเรียกว่ากิ่งชำหรือว่าตอน
ตอนค่ะ
นี้ถ้าเราจะทำตอนเมื่อไหร่เดือนไหนที่เริ่มตอน ส่วนใหญ่ก่อน
ส่วนใหญ่ก็จะตอนได้ตั้งแต่เดือนกันยาไปเลยค่ะ
อ๋อกันยาก็คือประมาณเท่าที่เดือนที่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดือนนี้ก็ยังได้อยู่นะ
ได้ค่ะ
เดือนถึงจะตัดได้เช่น2 เดือนไหมหรือ3 เดือนไหมถึงจะตัดได้
ก็ถ้าจริงๆ ถ้าเริ่มตัดก็15 วันก็หักได้
โอ้ แค่นั้นเอง15 วันก็เอาไปปลูกได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะขอเบอร์กันไว้ว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะก่อนที่จะไปพูดเรื่องอื่นนะเดี๋ยวลุงเนี่ยชอบลืมขอเบอร์น้อยก่อนว่าถ้าเกิดใครสนใจจะเบอร์พี่เบอร์แฟนหรือเบอร์ใครก็แล้วแต่ให้มาเบอร์หนึ่งเพื่อใครสนใจอยากจะทำแบบน้อยบ้างเนี่ยเรามีพันธุ์ขายเนี่ยต้องสั่งการกันเนี่ยจะติดต่อน้อยเพื่อจะมาซื้อพันธุ์อ้าวเบอร์อะไร
เบอร์หนูแล้วคะ
เบอร์ใครก็ได้ที่หนูสามารถเปิดเผยได้เพื่อเขาติดต่อ
อ๋อ
หนูต้องดูก่อนนะว่าหนูอยากจะเปิดเผยเบอร์ใคร
089เอ้ย098
098
847 1399ค่ะ
ชื่อ
ชื่อสายชนเบอร์หนูเองค่ะ
เพื่อใครจะสนใจเพื่อจะมาซื้อพันธุ์นะก็ติดต่อมาเบอร์นี้เลยพันธุ์ของหนูลืมถามไปพันธุ์ที่เห็นอยู่ปัจจุบันพันธุ์อะไรเนี่ย
ค่ะ พันซุปเปอร์ค่ะ
ไผ่ตงหวานซุปเปอร์
ซุปเปอร์ค่ะ
เราเรียกชื่ออย่างนี้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่สีประจินเหรอ
ไม่ค่ะ
มันต่างกันยังไงกับสีประจิน
พันซุปเปอร์มันจะออกหน่อดกกว่าสีประจิน
โน่ ดกกว่าสีประจิน
ค่ะ
ละอานอมันดกหมายความว่าหนูเคยรู้ไหมว่าตั้งแต่เริ่มตัดเนี่ย จนถึงต่อไร่หรือว่าต่อกอหรืออะไรก็แล้วแต่มันได้กี่ตันอะไรพอรู้ไหม หนูเคยเช็คไหมจำนวนไม่รู้เรื่องเลยมั้ง
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เช็ค
ไม่ได้เช็คไม่ได้เก็บข้อมูลนะว่ามันได้ดกกว่ากันยังไงเนาะนี่คือขนาดที่เขามีการซื้อขายกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูตัดไปด้วยเดี๋ยวลุงก็จะถามไปด้วยอ้าวเดี๋ยววันนี้ตัดหน่อแบบไหนเดี๋ยวก่อนก่อนจะตัดอุปกรณ์แบบนี้นะเดี๋ยวนะขออนุญาตก่อนนี่คืออุปกรณ์ของน้อยเขานะคมไหมนี่รับไหม รับไหมหนูรับไหมเนี่ย
รับค่ะ
กี่วันรับทีหนึ่ง3 วัน 5 วัน 8 วัน
ก็รับทุกงวดค่ะ
คืองวดหนึ่งมาตัดทีตอนนี้รอบหรือเวรตัดเนี่ยกี่วันมาตัดทีช่วงนี้
2 วันเว้น2 วัน
ตัด2เว้น2
ตัด1เว้น2ค่ะ
ตัด1 วันเว้นไป2 วัน
ค่ะ
วันนี้วันที่เราถ่ายคลิปคือวันจันทร์
ใช่ค่ะ
ก็จะเว้นอังคารพุธพฤหัสมาตัดต่อ
ใช่ค่ะ
1 เวรนะ เราจะตัดได้ประมาณกี่กิโล
หนึ่งเวรถ้าเต็มที่เลยก็ได้700 ถึง 800 โลค่ะ
โว้700 โลเริ่มทำงานกี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณ ใช่ ก็ทำงานตั้งแต่ตี 3ค่ะ ตี 3ถึง 11 โมงเช้า ค่ะ
แล้วเอาอะไรมาไฟหัวไฟหรือไง
ใช่ค่ะส่องไฟ
การทำงานกี่คน
ค่ะมันเยอะ
นี่พูดถึงกี่คนเนี่ย
2 คน
2 คนเองพื้นที่ทั้งหมดของหนูเองในตอนนี้
อันนี้ประมาณพันกว่ากอ
1,000 กว่ากอไร่หนึ่งใส่กี่กอนี่ระยะปลูกอ่ะพันเท่าไหร่หนูรู้ไหม1,100 1,200 1,300อะไรรู้ไหม
ประมาณ1,300 1,200
รู้ไหมเนี่ย
3 วาค่ะ
3 วาคือ6 เมตร
สาม
3 วาคือ6 เมตรข้างนี้ก็3 วาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
6 คูณ 6 6 คูณ 6ไร่ละ44ต้น ไร่ละ44ต้นถ้าเป็น6 คูณ 6นะอันนี้ลุงจำเอา ไร่ละ44ต้นมี 1,200 1,300แสดงว่ากี่ไร่30สิ
น่าจะถึงค่ะ
30โดยประมาณเพราะว่า30ก็3 4 12ไง 1,200แล้วนะ นี่คือ30ไร่ที่นี่เป็นที่ของหนูเองหรือว่าเป็นที่ยังไงเนี่ยหรือเช่า
เป็นที่ที่เขามาซื้อไว้ของธรรมกายค่ะ
อ๋อแต่ว่าหนูเช่าต่อไหมหรือไม่ต้องเช่าดูแล
ไม่ต้องเช่าค่ะ เขาก็ให้ทำ
เคยเรียกว่าให้ดูแล
ใช่ค่ะ
ให้ดูแลฟรีไม่ต้องจ่ายอะไร
ใช่
อ๋อหนูก็ทำจากนี้มาคือเป็น20กว่าปีก็คือที่แปลงนี้แหละ อันนี้แบ่งเป็นหนูเองเลย
ค่ะ เพราะว่าแม่ยกให้
อ่ะทีนี้จะถามเจาะลึกหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ